เฮ้ยพี่ดูทางนู้นดิมีอะไรรอเราอยู่ก็ไม่รู้อะ เรนนี่เห็นมีผู้ชายใส่โจงกระเบนอะพี่อยู่ตรงบันไดเก่าๆตรงนู้นอะ เฮ้ยลองดูนะ สุดยอดเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ระวังนะคะ เฮ้ยวัดเก่าจริงๆด้วยอะ
ตามประวัติวัดนี้เขาว่ากันว่า เริ่มสร้างตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์
หรอ แต่ว่าดูทางแล้วก็ดูแบบโบราณเหมือนกันนะพี่ ดูทางสิดูอิฐ โอ้ ขนลุกเลยอะค่ะ ท่านผู้ชมลองดูนะคะ คือแบบ เนี่ยยืนตรงเนี้ยคือขนาดเลนอะเป็นคนที่สัมผัสกับวิญญาณอยู่ทุกๆวันอะ เลนยังรู้สึกขนลุกมากเลยตอนนี้คือขนหัวลุกหมดแล้วอะ
ไปทางไหนก่อนดีครับ
ต้องทางนี้ค่ะเพราะว่าเลนเห็นมีผู้ชายอะใส่โจงกระเบนพี่กิต ท่านผู้ชมคือเป็นผู้ชายใส่โจงกระเบนเฮ้ยคือแบบเลนขนลุกไปหมดแล้วเดี๋ยวก่อน คือเลนเห็นเขายืนอยู่ตรงเนี้ยแบบยืนแล้วก็แบบจิตของเขาแวบแวบอะคือจะเป็นแบบผู้ชายใส่โจงกระเบนแล้วกายอะคือแบบไม่ใช่เป็นแบบผิวแบบเรานะ แต่ว่าเป็นสีเหมือนเทาๆไม่มีสีที่เป็นแบบสีเนื้อสีเขียวสีดำไม่มีค่ะเป็นสีเทาๆอ่ะแล้วแบบใส่โจงกระเบนสีขาวอ่ะ แล้วแบบกายเนี่ยคือเหมือนแบบเหมือนไม่ได้รับบุญเลยอ่ะพี่ เราไม่ได้มีแค่ดวงเดียวด้วยอ่ะมีหลายดวงจิตมากเลย
ก็จะจากข้อมูลเมื่อก่อนเนี่ย
คือ
ก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีเนี่ย ตรงนี้ยังถือเป็นวัดร้าง แต่ตอนหลังอาจจะมี พระมาจำวัดอยู่
ท่านผู้ชมลองดูนะคะพี่กิตลองดูสิ ดูข้างหน้าสิ คือแบบทางนี้ก็ขึ้นได้ทางนี้ก็ขึ้นได้แต่แบบ คือเลนยังไม่กล้าขึ้นอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเลนตั้งสติก่อนคือเลนก็เป็นคนที่เห็นวิญญาณตลอดเวลานะแต่แบบที่ตรงเนี้ย คือ อธิบายไม่ถูกเอาเป็นว่ารู้สึกขนลุกแบบขนหัวลุกเลยอะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยแบบท่านยืนอยู่เต็มเลยอะแล้วท่านรู้สึกเหมือนต้อนรับที่แบบเฮ้ยเรามา เนี่ยท่านสื่อสารมาเหมือนทำนองว่าแบบ อยากให้มา อยากให้มีคนมาที่นี่ อยากให้มีลูกหลานมาแผ่บุญกุศลให้